สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอเจอกันช่วงต้นสัปดาห์นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันจันทร์ Monday Night มีฟุตบอลให้ได้ลุ้นติดตามกันเหมือนเดิมนะฮะ เกาโช เซเรียอาอิตาลี ฟุตบอลลาลิกาสเปน แล้วก็รวมไปถึงบอลถ้วยของอังกฤษอย่างฟุตบอล เอฟ เอ ครับ วันนี้เราโยกไปที่ศึกลาลิกาสเปนนะครับ มีหนึ่งคู่ จิโรนาจะเจอกับบาร์เซโลนานะครับ คู่นี้ตีสามตรงคอบอลห้ามพลาดนะครับก่อนอื่นเลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนกัน เข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับ พูดคุยข่าวข่าวฟุตบอล แลกเปลี่ยนทัศนะกัน สอบถามทัศนะเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า เช็คความพร้อมคร่าวๆของทั้งคู่นะครับ ตารางคะแนนของศึกลาลิกาสเปนนะครับ บาร์ซ่าแข่งวันจันทร์ มาดริดแข่งก่อน ชนะแล้วก็แซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงมีอยู่ หกสิบ แต้ม บาร์ซ่าอันดับสองมีอยู่ ห้าสิบ ห้าสิบแปด แต้มบาร์ซ่าถ้าอยากจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแซงมาดริดต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นเสมอไม่พอนะครับ ส่วนจิโรนาฟอร์มเริ่มดีขึ้นนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้อยู่ในโซนสีแดง โซนลุ้นตกชั้น โซนหนีตายเลย แต่ว่าล่าสุดมีอยู่ ยี่สิบหก แต้ม ก็ขยับขึ้นมาอยู่ อยู่อันดับที่ สิบสี่ สิบห้า ดีพอสมควรนะครับ คู่นี้เจอกันสถิติเนี่ย ห้าเกมหลังสุดทุกรายการเจอกันก็เป็นบาร์ซ่าชนะ สาม ครั้ง จิโรนาชนะ สอง ครั้ง แต่ว่า สาม เกมหลังสุดที่เจอกันบาร์ซ่าชนะ สาม ครั้งเลยนะครับ ปีที่แล้วเจอกันบาร์ซ่าชนะไปกลับเลย ส่วนศึกฟุตบอลลาลิกาสเปน เกมแรกบาร์ซ่าก็ชนะได้ก่อนนะครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเน้นทั้งคู่นะครับ จิโรนานัดล่าสุดบุกไปเสมอเซบีย่า หนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนบาร์เซโลนาจริงๆก่อนหน้านี้ก็ชนะสวยๆมา หกเจ็ด เกมเพิ่งมาสะดุดกลางสัปดาห์นะครับ บุกไปแพ้แอตเลติโกมาดริดเละเลย ศูนย์สี่ ในศึกฟุตบอลโคปาเดเร มาวันนี้ครับสภาพความพร้อมของทั้งคู่นะครับ จิโรนาเนี่ยรอเช็คฟิตทางด้านอูนาฮีแล้วก็อเล็กซ์โมเรโนอ่ะส่วนตัวที่เจ็บอยู่มาร์คแตร์สเตเกนปอตูนิฟานเดเบกฮวนคาร์ลอสเจ็บหมดนะครับ บาซ่าก็มีปัญหาเหมือนกัน เกมรุกครับ รอเช็คฟิตอาการบาดเจ็บของราฟินญาแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ด ส่วนตัวที่เจ็บก่อนหน้านี้กาบี้เปรดี้แล้วก็อันเดรสคริสเตนเซนนะครับ เอ่อ จิโรนาชุดเนี้ยถ้ามองในมุมของจุดแข็งคือการเล่นในบ้านแล้วก็เกมรุกก็จะใช้โทมัสเลอมานะครับซีกันคอมแล้วก็มากิว หน้าเป้าเข้าไปเช็คดูแล้วนะครับ มีทางด้านวราดิสลาฟวานัสยืนเป็นหน้าเป้า ส่วนบาซ่าอ่ะอย่างน้อยๆเกมรุกจะมีเลวานดอฟสกี้ ลามินยามาล ดานิเอลโอโม แล้วก็ทางด้านซ้ายก็จะเป็นทางด้านเฟมินโลเปสตรงกลางใช้โบนาวกับทางด้าน เฟรงกี้เดยอง แนวรับครับคูบาซี่ ยืนเซนเตอร์คู่กับเอริกกาเซีย ขวาซ้ายชูสกุนเด้กับทางด้านเบลเด้ประตูก็จะเป็นทางด้านฮวนกาเซียนะครับอ่ะวันนี้ผมชอบบาซ่านะครับ ถึงแม้ว่าจะมีตัวเจ็บก็ตาม แต่ว่าจิโรน่าเองเทียบกับฤดูกาลก่อนๆ เกมในบ้านก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมาก แล้วที่สำคัญบาซ่าตอนนี้โดนมาดริดแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแล้ว วันนี้ต้องเน้นเต็มที่แน่นอนนะครับ เกมรุกก็ยังมีเลวานมียามาลแล้วก็โอโม ผมก็เชื่อว่าแนวรับของจิโรน่าถ้ามาเปิดหน้าแรกหรือรับไม่แน่นจริงๆเนี่ยผมว่าเสร็จบาซ่าครับ สองลูกน่าจะมีคู่นี้เอกมะขาว ชอบไปที่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาอ่าหนึ่งลูกมีแน่ลุ้นไปที่เม็ดสองครับเชื่อว่าสองลูกน่าจะทำได้นะเชียร์ไปที่บาร์ซ่าครับส่วนอีกหนึ่งรายการไปที่ศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพเป็นรอบสี่ครับค่ำคืนวันจันทร์แมคคาฟิลด์ทาวน์ทีมจากคอนเฟอเรนซ์เลยครับจะเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอ่ะวันนี้ชอบเบรนท์ฟอร์ดครับถ้าไม่จัดตัวแบบติดประมาทหรือถ้าไม่ rotation ส่งเด็กลงเยอะจนเกินไปเชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าจะชนะแมคคาฟิลด์ได้แบบสบายๆชื่อชั้นยังห่างกันเยอะอาจจะเสียเปรียบการออกไปเยือนแต่ว่ารายละเอียดในเรื่องของคลาสฟุตบอลผมเชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดดูเหนือกว่าวันนี้สองลูกอย่างน้อยๆน่าจะมีครับสองคู่ค่ำคืนวันจันทร์ครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงให้เชียร์ไปที่บาร์เซโลนาแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับพูดคุยเพิ่มเติมวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ